สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพิมพ์ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้เจอกันเป็นคลิปที่ 18 แล้วนะคะ คลิปที่ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 47 ค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องใหม่นะคะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะ การบวกและการลบ ดูที่ตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ร้านทองแห่งหนึ่งนำทองคำมูลค่า 63,000 บาท มาทำเป็นสร้อยคอ โดยคิดค่ากำเหน็จ 3,600 บาท ร้านทองจะตั้งราคาขายสร้อยคอนี้เท่าใด ค่ากำเหน็จนะคะ บางคนไม่รู้ว่าค่ากำเหน็จคืออะไร ค่ากำเหน็จก็คือ ค่าจ้างในการทำเครื่องเงินหรือเครื่องทองรูปพรรณนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ตัวตั้งของเราจะเป็นอะไรคะ 63,000 นั่นเอง ตัวบวกค่ะ ก็คือ 3,600 ค่ะ บวกลงไป บวกไปทีละหลักนะคะ โดยเริ่มต้นจากหลักหน่วยก่อนก็คือฝั่งขวามือของเรา 0บวก0ได้0นะคะ0บวก0ก็ได้0 0บวก6ได้6ค่ะ3บวก3ได้เท่าไหร่คะ ถ้าใครนับเลขไม่คล่องนะคะลูก ให้เอา3ไว้ในใจค่ะ และก็ยกอีก3นิ้วขึ้นมา3แล้วก็4 5 6โอเค ก็จะเป็น6ค่ะ ส่วน6ในหลักหมื่นไม่มีตัวบวกใช่ไหมคะ หนูชักลงมาเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ ร้านขายทองจะขายเท่าไหร่คะ 66,600 บาทนั่นเอง เราไปดูต่อไปเลยค่ะ มารสีซื้อสร้อยคอทองคำราคา 141,000 บาทนะคะ ร้านทองคิดค่ากำเหน็จ 4,800 บาทค่ะ มารสีต้องจ่ายเงินซื้อสร้อยคอเส้นนี้เท่าไหร่ เราก็ต้องใช้วิธีบวกเหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งของเราก็คือโจทย์ที่เขาให้มาเลยก็คือ 141,000 ค่ะ ตัวบวกข้อนี้จะเป็นวิธีบวกนะคะ ตัวบวกของเราก็คือ 4,800 เอา 141,000 ตั้งค่ะ แล้วก็บวกกับ 4,800 เวลาบวกตั้งหลักให้ตรง หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพัน ถ้าหลักไหนไม่มีหนูก็ว่างไว้ หรือถ้าใครไม่ถนัดว่าง หนูก็เขียนเลขศูนย์ลงไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ การพลาดค่ะ เผื่อใครแบบกลัวตั้งหลักไม่ตรงนะคะ เราก็บวกกันลงมาทีละหลักเลยค่ะ 0บวก0ได้0นะคะ0บวก0ได้0 0บวก8ได้8ค่ะ1บวก4ได้5นะคะ4ไม่มีตัวบวกชักลงมาค่ะ1ก็ชักลงมาเพราะว่าไม่มีตัวบวก ข้อนี้เวลานับหน่วยนะคะ ให้ดูที่ฝั่งขวามือของเราก็คือ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน เป็นหลักแสนใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ มาราศีต้องจ่ายเงินซื้อสร้อยคอทั้งหมดเท่าไหร่คะ 145,800 บาทนั่นเองค่ะ เราไปดูหน้าถัดไปเลยค่ะ ก็คือหน้าที่ 48 นะคะ เรามาดูหน้าที่ 48 กันเลยค่ะ มีด้วยกัน 3 ข้อเป็นตัวอย่างนะคะ จะมีโจทย์ปัญหามาให้เรา แล้วให้เราตีโจทย์ปัญหา เดี๋ยวคุณครูจะพาทำค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 เลยนะคะ ประชาชนของอำเภอหนึ่งเป็นชาย 87,345 คน เป็นหญิง 12,503 คน อำเภอนี้มีประชากรทั้งหมดกี่คน signature นะคะลูก คำว่าทั้งหมด มันเป็นวิธีบวกนะคะ คำว่าทั้งหมดคือวิธีบวกค่ะ ตัวตั้งของเราเป็นอะไรคะ เขาให้โจทย์ให้ประชากรชายมาก่อน หนูก็เขียนประชากรชายลงมาก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวบวกของเราก็คือประชากรหญิง หนูก็เอาจำนวนของประชากรหญิงลงมาเขียนเลยค่ะ ตั้งหลักให้ตรง ถ้าหลักไหนไม่มีตัวบวกหนูก็เขียนเยื้องๆออกมานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาบวกกันเลยค่ะ ประชากรชายมีเท่าไหร่นะคะ 87,345 เขียนลงไปเลย ประชากรหญิงมี 102,503 ค่ะ เราจะบวกกันเลยนะคะ 5 บวก 3 เป็น 8 4 บวก 0 ได้ 4 3 บวก 5 เป็น 8 7 บวก 2 เป็น 9 8 บวก 0 เป็น 8 1 ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาค่ะ เวลานับหน่วยนะคะว่าเป็นหน่วยไหน ให้ดูที่ขวามือ เดี๋ยวคุณครูจะพานับค่ะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ข้อนี้จะคำตอบเป็นหลักแสนใช่ไหมคะ ตอบเท่าไหร่คะ 189,848 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ ประชากรจังหวัดหนึ่งเป็นชาย 1,205,725 คน เป็นหญิงมากกว่าชาย 34,213 คน จังหวัดนี้มีประชากรหญิงกี่คน เขาบอกว่ายังไงคะ ผู้หญิงจะต้องมากกว่าผู้ชายใช่ไหมคะ ถ้าเราเอามาลบกันนะคะจำนวนประชากรหญิงจะน้อยกว่าชาย ดังนั้นข้อนี้ต้องเป็นวิธีบวกค่ะ เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าโจทย์ให้เราหาอะไร เรามาบวกเลยค่ะ โจทย์เขาให้ประชากรชายมาก่อน ประชากรชายก็ต้องเป็นตัวตั้ง เขียนลงไปเลยค่ะ ตัวตั้ง 1,205,725 ค่ะ ต่อมาตัวบวกของเราก็คือ ประชากรหญิงนั่นเอง จะต้องมีมากกว่าประชากรชายเท่าไหร่นะ 34,213 ตั้งหลักให้ตรงค่ะ แล้วก็บวกกันลงมาเลย 5บวก3เป็น 8 1บวก2เป็น 3 7บวก2เป็น 9 5บวก4ก็เป็น 9 0บวก3เป็น 3 2ไม่มีตัวบวกทำไงคะ ชักลงมานะคะ 1ก็เหมือนกันค่ะ ข้อชักลงมา ข้อนี้เราจะมาดูค่ะว่าเป็นหลักอะไร ก็หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน หลักล้านใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 1,239,938 ค่ะ ประชากรหญิงก็จะมีตามนี้เลยค่ะ เรามาดูข้อที่ 3 เลยค่ะ ประชากรของประเทศหนึ่งมีหญิง 32,280,000 คน เป็นหญิงน้อยกว่าชาย 1,270,000 คน ประเทศนี้มีประชากรชายกี่คน วิธีอะไรคะ ถ้าเราเอามาลบกัน โจทย์ต้องการให้ประชากรชายมากกว่าหญิง ถ้าเราจะมาลบกันนะคะ ประชากรชายจะน้อยกว่าประชากรหญิงทันที ข้อนี้เราก็ต้องเอามาบวกเพิ่มค่ะ เพื่อที่จะหาว่าประชากรชายทั้งหมดจะมีกี่คนค่ะ เรามาบวกค่ะ ตัวตั้งของเราคือ 32,280,000 นั่นเอง หนูเขียนลงไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวบวกของเราก็คือโจทย์ให้เรามาจำนวนที่2ใช่ไหมคะ ก็เขียนลงไปเลยค่ะ ตั้งหลักให้ตรง หน่วยตรงหน่วย 10 ตรง 10 ร้อยตรงร้อย พันตรงพัน เวลาเขียนให้เขียนจากฝั่งขวามือก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดให้เขียนจากฝั่งขวามือก่อนแล้วก็ไล่ไปค่ะ จะทำให้เราตั้งหลักง่าย แล้วก็เวลาเขียนห้ามเขียนชิดกันนะคะ มันจะบวกเลขลำบากค่ะ เราจะมาทำการบวกกันเลยค่ะ 0บวก0ได้ 0 0บวก0ได้ 0 0บวก0ได้ 0 0บวก7เป็น 7 นะคะ 8บวก0เป็น 8 2บวก2เป็น 4 2บวก1เป็น 3 3ไม่มีตัวบวกหนูก็ชักลงมาเลยค่ะ ข้อนี้จะมี หลักเป็นอะไรคะ เราไปนับกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากฝั่งขวามือก็คือ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้าน หลัก 10 ล้านใช่ไหมคะ ก็คือ 33,487,000 นั่นเอง นี่คือจำนวนของประชากรชายนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 49 ค่ะ หน้าที่ 49 นะคะ ตัวอย่างอีกเหมือนเดิมค่ะ ในตัวอย่างนี้ ในหน้า 49 นะคะ จะมีการทดเกิดขึ้นค่ะ เรามาดูข้างบนเลยนะคะ พิจารณาการหาผลบวกจากสถานการณ์ต่อไปนี้ รถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนในจังหวัดบึงกาฬค่ะ มี 61,706 คันค่ะ จังหวัดเลยค่ะ มี 149,604 คันค่ะ ทั้งสองจังหวัดมีรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนทั้งหมดกี่คัน คำว่าทั้งหมด คำว่าทั้งหมดคือวิธีบวกค่ะ เราก็ต้องเอามาบวกกัน โจทย์ให้ตัวเลขมาจำนวนแรกก็คือ 61,706 เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อมาก็คือตัวบวกของเราก็คือ จังหวัดเลยค่ะ 149,604 ตั้งหลักให้ตรงนะคะ เรามาบวกกันเลยค่ะ 6 บวก 4 เป็นเท่าไหร่คะ 6 บวก 4 เป็น 10 ถ้าใครนับเลขไม่คล่องหรือไม่ถนัดนะคะ หนูก็เอา 6 ไว้ในใจค่ะ ก็คือเอาจำนวนมากไว้ในใจ แล้วก็ยกอีก 4 นิ้วขึ้นมาก็คือตัวที่เราจะบวกเข้าไป เอา 6 ไว้ในใจแล้วใช่ไหมคะ 7 8 9 10 ใส่ 0 ทด 1 หรือใส่หลักหน่วยทดหลัก 10 นะคะ 0 บวก 0 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 0 มีตัวทดอีก 1 ก็เขียนลงมาเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปค่ะ 7 บวก 6 เป็นเท่าไหร่คะ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราบวกไม่ได้ใช่ไหมคะ วิธีคิดง่ายๆค่ะ เอา 7 ไว้ในใจค่ะ แล้วก็ยก 6 นิ้วขึ้นมา แล้วหนูก็นับไปนะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ 1 บวก 9 ได้เท่าไหร่คะ 1 บวก 9 ได้ 10 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 11 ค่ะ ก็ใส่ 1 ทด 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ 6 บวก 4 6 บวก 4 เป็นเท่าไหร่คะ 6 บวก 4 เป็น 10 มีตัวทดไหม มี 1 10 บวก 1 ก็จะเป็น 11 ก็ใส่ 1 ทด 1 ค่ะ ทำไงคะ 1 มีตัวบวกไหม ไม่มี แต่อย่าลืมว่าเรามีตัวทดใช่ไหมคะ เราก็บวกกับตัวทดอีก 1 เป็น 2 1บวกกับตัวทด 1 ก็จะเป็น 2 ค่ะ ข้อนี้จะตอบเท่าไหร่ เรามาไล่หน่วยกันเลยค่ะ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนหลักแสน ข้อนี้จะตอบ 211,310 นั่นเอง วันนี้คุณครูมีการบ้านให้เราด้วยนะคะ มาดูการบ้านเลยค่ะ คุณครูจะให้เราทำการบ้านในแบบฝึกหัดหน้าที่ 22 และ 23 นะคะ ให้หนูทำลงในแบบฝึกหัดเลยนะคะ ทำตามตัวอย่างในหนังสือนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ